ใครอยากได้รหัสฟรีแบบนี้หรือเปล่าครับ ผมแจกนะครับ นี่ทุกคนดูนี่รหัสฟรี นี่ครับทุกคน ใครเข้ามาดูถึงคนแรก ผมจะส่งรหัสให้คนนั้นเลยครับ นี่ครับรหัสฟรี ผมเพิ่งไปแฮกคนอื่นนะครับ นี่ต่อไปโหดาบใครก็ไม่รู้ความฟาร์มเนี่ย รหัสฟรีนะทุกคน ใครอยากเอาก็เอา ต่อไปนี่ครับ นี่ผ้าคลุมครับโคตรน้อย ต่อไปนี่ครับผมมีผลโกดผลบาเลีย ผลยาง ผลบอม ผลสปริง ผลบากี้ แล้วก็ผลจรวด นี่ครับทุกคน ไอ ดี ฟรี ใครเข้าใครเข้ามาคน อันนี้ไม่นับนะ ใครเข้ามาคนแรกถึงได้ไอดีนะครับ รหัสง่ายๆครับ นี่กับรหัสง่ายๆผลฟ้าครับใช้ผลฟ้า